คลิปนี้ถ่ายทำที่ Imperial World สามโรงณงานแข่งทีม Road to Bushiroad เมื่อวันที่ สาม มีนาคม ระหว่างทีมของคุณคามาโลน กับทีมของคุณตองนะครับ เพราะฉะนั้น Stand up Vanguard แน่นอนครับว่าฝั่งของคุณคามาโลนเล่นเป็นสตาร์กอนไร้พ่ายวากาดราเกรสครับทำการ ride เป็น ride ride เกณฑ์หนึ่งครับ และทิ้งเป็นไซเคิลและได้ไรเดคเรสนะครับ จากนั้นกด skill ของไซเคิลครับ soul blast หนึ่งเตะกับใต้กองและจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ และผ่าน turn เลยครับ ฝั่งคุณตองครับเล่นเป็นสตาร์กอนในการนำทางเวสตราบลิสอาร์มครับแม่คุณตองครับเริ่มหลังครับได้ Energy Charge สามครับผมแปะให้ก่อนเลยครับ คุณตองเลือกทิ้งเป็นจานดาวเทียมครับและทำการ ride เป็นตัวเกรดหนึ่งครับเอาหยิบผิดตัวไปเกรดสองครับอ่าได้ถูกแล้วครับเป็นเกรดหนึ่งครับ จากนั้นครับได้รับ Energy Charge สาม กับ Ride Deck Craze ครับอ่าและจั่วการ์ดหนึ่งใบครับจาก skill ของตัวเริ่ม แน่นอนว่าเลือกขวดไปเลยครับ แปดพัน ครับ คุณคามาโลนเลือกการ์ด หมื่นห้าพัน มิดครับ เช็คเป็น Draw Trigger จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วผ่าน turn เลยครับ คุณคามาโลนจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ Energy Charge สามหน่วยครับ คุณคามาโลนจะเลือกทิ้งเป็น Draw Trigger หรือเปล่า เลือกทิ้งเป็น Draw Trigger ครับ และ ride เป็น Border X Dragon ครับ skill เกรดหนึ่งครับ กระดึบลง rear ครับ อ่ะ call ตรงนี้ครับ และ soul charge หนึ่งครับ เป็น Impale Horn Dragon ครับ อืม คุณคามาโลนเลือกขวดเลยครับ แปดพัน ตีใส่ vanguard ครับ คุณตองจะเลือกปล่อยหรือเปล่านะ ผมว่าเลือกปล่อยครับ อ่ะเลือกปล่อยครับ เป็นโบบาไมครับ และตีไปเลยครับ หมื่น ครับ เลือกการ์ด หมื่นห้าพัน มิดครับ และเช็คเป็น heal trigger ครับ และผ่าน turn เลยครับสำหรับคุณคามาโลน คุณตองจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ Energy Charge สามเป็น หก หน่วยครับ เลือกทิ้งเป็นโอ้โห product ปืนใหญ่ตัวนี้ไม่ได้เห็นนานมากครับ จากนั้นทำการ ride เป็น Uber ครับ กด skill ของ ride line เกรดหนึ่งก่อนครับ soul blast หนึ่งครับ เลือกหยิบ product card หนึ่งใบที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า vanguard อีกฝ่ายครับ แน่นอนว่าคุณตองครับจะเลือกหยิบ product ตัวไหน อ่ะ เห็นหมาแวบๆครับ น่าจะหยิบหมานะครับ อืม ดูมือแป๊บนะครับสำหรับคุณตองครับ คุณตองเลือกหยิบเป็นหมาครับ และจากนั้นทำการสับกอง ฉับฉับฉับนะครับ อืมแน่นอนว่าสับรัวๆเลยครับตอนนี้ แล้วก็ให้คุณคามาโลนสับนะครับ เพื่อ buff ดวงนะครับ จากนั้นนะครับคุณตองเลือกเซตเป็นเจ้าลูบิซอลครับ เมื่อทำการเซตนะครับทำการจั่วหนึ่งและ soul charge หนึ่งใบครับ ชาร์จเป็นโบบาไมครับ ออกไปแล้วสองใบนะครับทำการ call เป็นเฮลิโอครับ กดเทคเฮลิโอครับ blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับ เลือก Operate Product ใน Order Zone หนึ่งใบครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วเลือกลูบิซอลครับ เพราะว่ามีอยู่ใบเดียวครับลูบิซอลเมื่อโดน Operate เปิด top ห้า call หนึ่งใบ call เป็นไฟไฮนะครับ แล้วก็ทำการสับกองอีกรอบหนึ่งครับ แน่นอนครับว่าส่งให้คุณคามาโลนทำการตัดนะครับ เพื่อรีด trigger นะครับ เพื่อเช็ค top deck เป็น critical โอเค เอาเอาวางดีๆครับ โอเค ตัดใหม่ครับ แล้วทำการวางครับ อุ้ย deck กระเด็นครับ แน่นอนว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้นั่นเองครับ ก็รีบเตรียมจัดวางครับ เพื่อเข้าสู่ Battle Phase แล้วนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเฮลิโอตีอยู่ที่ หมื่นสามพัน ครับเพราะ Operate Product ใน turn นี้ และ หมื่นสามพัน จะตีใส่ใคร ตีใส่ แปดพัน นะครับ อ่า แน่นอนว่าคุณคามาโลเลือกปล่อยครับ และไฟไฮตีครับ หมื่น ครับ และคุณคามาโลเลือกถามนะครับว่า Uber จะทำอะไรได้ครับ Uber นะครับสามารถจ่ายจี้สามหน่วยเพื่อ Operate Product ได้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าเลือกเช็คครับเป็นการเช็คสกาดเล่และ Uber ตีครับจ่าย Energy สามหน่วยครับและ Operate Rubizel จั่วการ์ดหนึ่งใบครับแน่นอนว่าคุณคามาโลเลือกปล่อยครับและเช็คออกมาเป็นครีจริงๆด้วยครับ damage check เป็น Border X และ Cycle ครับและจบ turn ไปเลยครับคุณคามาโลจั่วการ์ดหนึ่งใบ Energy ชาร์จสามหน่วยครับคุณคามาโลเลือกทิ้งเป็นไซเคิลและ ride เป็นสตาร์กอนไดพ่ายวากาดราเกสและ call Border X ครับและกดเทคไซเคิล soul blast หนึ่งกับใต้กองและจั่วการ์ดหนึ่งใบฮู้เหนื่อยจริงๆครับเรียกว่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ chain พร้อมกันเลยทำการ call นะครับแน่นอนว่าเลือกอยู่ครับว่าจะปรับเลนการโจมตีแบบไหน call เป็นชูร่าเหรอครับ อ่ะเปลี่ยนใจครับไม่ call เป็นชูร่า call เป็น Border X นะครับเพื่อเพิ่มมือนะครับแล้วก็ตีแรงด้วย Border X ตีอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ตีใส่ vanguard ครับทำการการ์ดเป็นหมื่นหนึ่งครับและกดเทค Border X บึ้มตัวเองจั่วการ์ดหนึ่งใบ Border X ใบที่สองตีครับ หมื่นห้าพัน แน่นอนว่าคุณตองนะครับเลือกปา หมื่นห้าพัน ครับและ Border X บึ้มตัวเองจั่วการ์ดหนึ่งใบครับและวากาดาเกสตีครับ ซี บี หนึ่งครับสาดหน้าหมดเลยครับตีออกอยู่ที่ยี่สิบสามครับ ตุ่มๆนะครับแน่นอนว่าคุณตองนะครับน่าจะเลือก no guard ครับและเช็คครับเป็นครีครับนี่ครีมาครีกลับไปโกครับและดาบไฟครับโดนไปสอง damage ครับเป็นครีและก็ฮิวนั่นเองนะครับทำให้ยืนอยู่ที่ สามหมื่น และวากาดาเกตีอยู่ที่สาม สาม สองคีครับขอแค่ ห้าพัน นะครับอืมคุณตองคิดเลยครับว่าจะการ์ดยังไงดีตัว ห้าพัน มีอยู่มันมือเยอะแยะครับเลือกปาเป็นโทรครับและจบ turn ครับและ Stand and Draw Energy ชาร์จสามเป็นหกหน่วยครับแน่นอนอยู่แล้วคุณตองเลือกทิ้งเป็นบ้านหมาที่ search จาก turn ที่แล้วครับและ ride เป็นสตาร์กอนในการนำทางเวซ่าบลิสอาร์มกดเทคของ Uber ก่อนเลยครับ soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเลือกหยิบ product ที่ต่างชื่อกันสองใบจากใน deck ขึ้นมือทิ้งเป็นลูบิเซลเลยครับในนวการที่ต้อง search แน่นอนอยู่แล้วคือไฟซุดแม็กซิมัมครับแล้วก็ไอตัวจานดาวเทียมนั่นเองนะครับอ่ะเลือกหยิบครับจาก deck สองใบแล้วก็ทำการสับกล้องแน่นอนว่าส่ง deck ให้คุณคามาโลนช่วยตัดอีกแรงหนึ่งนั่นเองนะครับและกดเทคของบ้านหมาเลยครับระหว่างรอครับนำเข้า soul ไปครับโอเคจากนั้นครับคุณตองครับจะเลือกกด Divine Skill แน่นอนอยู่แล้วครับ ซี บี หนึ่ง ครับเอา Product Card สองใบที่ชื่อต่างกันจากบนมือเอาไปแปะใน Order Zone และเลือก Operate Product ได้หนึ่งใบครับนะว่า Product ที่เลือก Operate ก็คือเจ้า Rubisol ครับเพราะว่าบอร์ดหมดครับต้องการปูบอร์ดใหม่ในการโจมตีครับเปิด top card ห้าใบครับเจอเป็น Fly High ครับ call เป็น Fly High ครับ โอเคครับ คุณคามาโลนตัดกองให้หน่อยครับ ฉับฉับฉับนะครับ โอเค สับละเอียดเลยครับคุณคามาโลน อ่ะ ตัดอีกรอบหนึ่งครับ แน่นอนว่า call Fly High จากบนมือครับ ซี บี หนึ่ง ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ ทิ้งเป็นเวสตาบลิสอาร์มครับ และเลือกหยิบการ์ดชื่อเหมือน van นะครับ หรือเลือกหยิบ product หนึ่งใบขึ้นมือครับ แล้วก็เอา product ไปนั้นไปแปะ order zone ได้เลยนะครับแน่นอนว่าเลือกหยิบเป็น persona แน่นอนอยู่แล้วครับ เป็นเวสตาบลิสอาร์มครับ จากนั้นทำการสับกองนะครับ แน่นอนว่าคุณตองนะครับเหมือนเพิ่งนึกได้ครับ ลืมกดเทคเมื่อลงของจานดาวเทียมชาร์จสามจั่วหนึ่งครับ แต่คุณคามาโลนไม่ให้ย้อนนั่นเองนะครับ ก็คุณคามาโลนก็หยิบ deck นะครับ แล้วก็มาตัดกองต่อนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าด้วย Energy Blast ที่เสียไป สาม หน่วยฟรีๆนะครับ เพราะว่าลืมกดเทคนะครับทำให้คุณตองครับคิดหนักเลยกับศึกครั้งนี้ครับ แน่นอนคุณตองตีไปก่อนเลยครับเวสตาบริสอาร์ครับจ่ายจี้สองหน่วย Operate Product ได้หนึ่งใบ เลือก Operate เป็นไฟสุด Maximum นั่นเองนะครับ ถึงแม้จะบึ้ม rear ไม่ได้แต่ลดพลัง van ห้าพัน ได้ครับ เป็น แปดพัน นะครับ ยี่สิบสาม ตีใส่ แปดพัน ครับ คุณคามาโลนเช็คการ์ดบนมือเลยครับ แล้วก็คุณคามาโลนนะครับอืมถามการ์ดใน drop zone นะครับว่า trigger ออกไปได้กี่ใบครับ แน่นอนว่า trigger เพิ่งออกไปแค่ สาม ใบครับเท่าที่ดูนะครับ แล้วก็ใน drop zone มีอีก สอง ใบครับ ทำให้คุณคามาโลนเลือกปล่อยเลยครับทำการ twin drive ครับ เป็นตัวหงาย dam แล้วก็ตัว พี จี ครับ คุณคามาโลน damage check เป็น over trigger ครับทำให้เลนการโจมตีอื่นๆนะครับไม่เข้าครับได้จั่วหนึ่งจาก skill over ครับ แน่นอนครับว่าคุณตองครับคิดหนักเลยครับ ตีไปเลยครับ Fly High ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ กด text ของ Fly High ครับ soul blast สอง operate product หนึ่งใบ เลือก operate เป็นลูบิเซลครับ เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แต่ตีไม่เข้านะครับ ตีลมครับ และแน่นอนครับว่าโบบาไมกดเทคครับเข้า soul หงายการ์ดใน damage zone ได้หนึ่งใบครับ จากนั้นจบ turn ครับ แล้วก็ stand and draw ครับ คุณคามาโลน Energy Charge สามหน่วยเป็น เก้า ครับ และคุณคามาโลนจะเลือกทำอะไรต่อ เลือก Persona ไรครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดเพิ่มอีก หมื่น แน่นอนว่า turn นี้เริ่มบุกหนักแล้วนั่นเองครับ call เป็นตัวเกรดสามครับ call เป็น Impale Horn Dragon Painkiller เกของเราครับ อ่ากระดึบมาครับ และ call เป็นตัวดาบไฟครับ call ตัวอะไรต่อดี call ตัวอะไรต่อดี แน่นอนว่ากดเทคก่อนครับ Energy Blast เจ็ด จั่วการ์ดหนึ่งใบครับของ Tech Energy Generator ครับ อ่ะทำการ call เป็นชูราครับ แน่นอนว่าจะ call ตัว boost เพิ่มหรือเปล่านะ call เป็น Draw Trigger ครับอืมซึ่งก็น่าจะปัดเส้นพอดีครับ ถ้าเกิด skill ชูราติดนั่นเองนะครับ ซึ่งติดอยู่แล้วครับ เพราะว่าเหลือ Energy สอง หน่วยครับ แน่นอนครับว่าคุณคามาโรนอธิบายเลยครับว่าตัวเกรดสามตัวนี้ครับจะไม่โดนบึ้มจากเทคของวากาดราเกสนะครับและตีอยู่ที่ หมื่น ตั้งแต่ตี สามสิบสาม ไม่นับ boost นั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วให้ชูราตีออกไปก่อนครับ จะ boost หรือเปล่า ผมว่าน่าจะ boost ครับ อ่ะ boost ไปเลยครับ ตีอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน จ่ายจี้ สองหน่วยเป็น สองหมื่นเก้าพัน และชี้อิมเพลฮอนดราก้อนเมื่อโดนบึ้มจะได้ดีดกลับขึ้นมือครับ สองหมื่นเก้าพัน ครับ ขอ สองหมื่น เลยนะครับปา หมื่นห้าพัน และเสร็จเลยครับคุณตองนะครับ จากนั้นวากาดราเกสทำการโจมตีครับ อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน จ่าย ซี บี หนึ่ง ครับสาดหน้าหมดครับ รวมถึงชูราด้วยนะครับ แน่นอนว่าคุณตองดูการ์ดบนมือครับว่าจะการ์ดหรือเปล่า นั่นเลยครับปาเป็น พี จี ครับทิ้งตัวหงาย dam ไปเลยครับทำการ twin drive ครับเป็น พี จี ครับแล้วก็ Persona ครับแล้วก็จับลุกครับ drive ลบสองครับ คิดอยู่ครับจะเอาเลนไหนตีก่อนครับเอาเลนนี้ตีก่อนอยู่ครับที่ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับและตัวดาบไฟนะครับเนื่องจากเห็นการ retire ใน turn นี้จะทำการบายและจั่วหนึ่งได้นะครับ แน่นอนอยู่แล้วคุณตองคิดหนักเลยครับทำการ damage check ครับเป็น heal trigger ครับรอบนี้ heal ได้ครับทำให้ van ยืนอยู่ที่ สามสิบสาม และกดเทคตัวดาบไฟจั่วหนึ่งครับสำหรับคุณคามาโลน คุณคามาโลนตีไปเลยครับ สี่สิบแปด ศูนย์ drive ครับ ปาเป็น พี จี ไปอย่างไม่ลังเลเลยครับทำให้ต้องจบ turn แต่เพียงเท่านี้แต่ว่ากดเทค Impale Horn Dragon กับ soul blast หนึ่งบึ้มตัวเองจั่วการ์ดหนึ่งใบและ Impale Horn Dragon ดีดขึ้นมือครับจาก skill ของชูราแน่นอนกลับมา turn คุณตอง Persona ride จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ Energy Charge รวมเป็น เจ็ด หน่วยนะครับ แน่นอนอยู่แล้วมือคุณตองมีแค่ สอง ใบก็คือ shield หมื่นห้ากับ shield หมื่นครับ ทำให้คุณตองต้องสวด van เลนเดียวเลยนั่นเองนะครับและคุณตองก็ถามว่ามันบึ้มได้ไหมคุณคามาโลนบอกว่าบึ้มได้ครับ แน่นอนว่าคุณตองหวด van pure ๆครับจี้สองหน่วย operate เป็นตัวจานดาวเทียมครับบึ้ม rear หนึ่งใบลบพลัง van หมื่น ยิงหนึ่ง dam ครับยิงเป็น cri ครับแน่นอนว่ากลับมาพลังเท่าเดิมครับเป็น หมื่นสามพัน ครับ ทำให้คุณคามาโลนเลือกปา Elementaria Sanctitude ไปเลยนั่นเองนะครับ อ่ะทิ้งเป็น Cycle ครับจากนั้นทำการ Twin Drive ครับเช็คครับเป็น Draw Trigger จั่วการ์ดหนึ่งใบและเช็คอีกใบหนึ่งครับเป็น Throw นั่นเองครับทำให้จบ turn ไปเพียงเท่านี้ครับจากนั้นคุณคามาโลน Stand and Draw Energy Charge สามเป็น สาม หน่วยครับ คุณคามาโลนเลือกที่จะ Persona Ride จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าบวกเพิ่มอีก หมื่น ครับ call เป็น Impale Horn Dragon call เป็น Cycle ครับกด Text Cycle ครับเมื่อ Persona Energy Blast สามครับ ทำให้คุณคามาโลนเลือกหยิบการ์ดเกรดหนึ่งที่ไม่ใช่ Sentinel ลง rear ได้เลือกหยิบเป็น Impale Horn Dragon ครับเพราะว่าเมื่อ boost rear ก็จะเป็นตัว boost สิบสาม ได้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าคุณคามาโลนเช็คการ์ดบนมือเลยครับ คุณคามาโลนเลือก call อะไรเลือก call เป็นจาเน็ตครับทำการ move การ์ดจากใน ride deck จาก soul หรือ drop zone สองใบกลับเข้า ride deck ในสภาพหงายเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ อ่าชึบ ทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบ call เป็น Cycle อีกใบหนึ่งครับเพราะว่า Energy เหลือศูนย์หน่วยครับ แน่นอนครับว่า Cycle ตีออกไปเลยครับ สองหมื่นแปดพัน ครับทำให้คุณตองต้องปา shield หมื่นสองใบไปการ์ดในการโจมตีครั้งนี้และอีกเลนหนึ่งครับตีอยู่ที่สามสิบสามครับโคตรแรงครับ คุณตองจะเลือกปล่อยหรือเปล่า คุณตองเลือกที่จะปล่อยครับเช็คเป็นโบบาไมใบที่สี่ครับแล้วก็วากาดาเกรสตีครับอยู่ที่สามสิบสามนั่นเองนะครับสอง drive ครับ แน่นอนว่าคุณตองเลือกปล่อยครับลุ้น trigger ดีกว่าเช็คครับบอร์ดบอร์ดครับเช็คออกมาเป็น critical trigger ครับเป็นยี่สิบสามครับและลุกอีกรอบนะครับตีอยู่ที่สี่สิบแปด ศูนย์ drive ครับ คุณตองน่าจะเลือก no guard ลุ้น heal ดีกว่าครับ และแน่นอนว่าออกมาเป็น heal จริง ๆ ด้วยครับ heal หนึ่งใบครับ เป็นยืน สามสิบสาม ครับ คุณคามาโลนจะเลือกกด Divine Skill เลยหรือเปล่า ต้องกดแล้วแหละครับ เพื่อผลาญมือเขาครับ กดครับ และลุกไปเลยครับ สามสิบสาม นะครับ อ่ากด Impel Horn ครับ soul blast บึ้มตัวเองจั่วการ์ดหนึ่งใบ และตีไปเลยครับ สามสิบสาม ครับ พี จี ไปเลยครับ เช็คครับ บอร์ดครับ บอร์ดอีกรอบนึงครับ และผ่าน turn เลยครับ แน่นอนว่าคุณตองจั่วการ์ดหนึ่งใบ Energy Charge สามหน่วยครับ เป็น แปด นะครับ มือเหลือ สอง ใบครับ ก็คือโทรครับ แล้วก็ Critical Trigger ที่อยู่บนมือ แน่นอนครับว่างานนี้คุณตองคิดหนักเลยครับว่าจะ call Critical ใบนั้นนะครับ มาเพื่อรับ Trigger หรือเปล่าตอน Drive Check นะครับ อืม แน่นอนว่าเลือกที่จะ call ไหม call เถอะครับ อย่างน้อยนะครับ ไม่มี turn หน้าแล้วนั่นเองนะครับ เลือก call ไปเลยครับเผื่อได้ trigger นั่นเองนะครับ จะได้ตีเข้าครับ และตีออกไปเลยครับ สองหมื่นสามพัน ครับ ใจจี้สองหน่วย Operate นะครับ Operate เป็นดาวเทียมครับ เลือกที่จะบึ้มเป็น Impel Horn Dragon ลบพลัง van หมื่น และยิงหนึ่ง dam ครับ เพราะ dam คุณคามาโลมีแค่สี่หน่วย เช็คออกมาเป็น cri อีกแล้วครับ กลับมาพลังเท่าเดิมที่ หมื่นสามพัน ครับ แน่นอนอยู่แล้วคุณคามาโลนเลือกที่จะปาเป็น พี จี อย่างไม่ลังเลเลยครับ ทิ้งเป็นชูราไปเลยครับทำการเช็คสองได้ครับ ออกมาเป็นบอร์ดครับ และบอร์ดอีกหนึ่งใบครับทำให้ Critical Trigger ใบนั้นนะครับ ตีไม่เข้าครับ แต่แน่นอนครับว่า Throw นะครับจะตีอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ครับ เพราะ Operate Product ใน turn นี้ และกด Text ซี บี หนึ่งครับ เพื่อ Operate Product ได้ หนึ่ง ใบ แน่นอนอยู่แล้วเลือก Operate เป็นไฟสุด Maximum ครับ บึ้มจาเน็ตครับ และ van ยืนอยู่แค่ แปดพัน ครับ เพราะว่าลบพลังไปอีก ห้าพัน ครับ แล้วก็เทคของไฟสุด Maximum ครับ เมื่อโดน Operate blast หนึ่งดีด rear หนึ่งใบ และ call ไฟสุด Maximum มาตีได้ครับ เป็นตีอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ครับ แน่นอนว่าโทรที่ตี หมื่นห้าพัน คุณคามาโลนจะการยังไงดี คุณคามาโลนคิดอยู่ครับ อืมอ่ะปาหมื่นห้าจบเลยครับ แล้วไฟสุด Maximum ตีสวดอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ใส่ แปดพัน ครับ คุณคามาโลนเลือกปาหมื่นห้าพันครับ ยังเท่าอยู่ครับ สองหมื่นสามพัน ขออีก ห้าพัน ครับ คุณคามาโลนคิดอยู่ครับว่าจะการยังไงดี แต่มีชูร่าอยู่บนมือน่าจะปาชูร่าไปการ์ดนั่นแหละครับอ่ะปาชูร่าไปการ์ดเลยครับ และก็ทำให้ไฟซุดแม็กซิมัมกับ order zone และจบ turn เลยครับ turn ของคุณคามาโลน stand and draw energy charge สามหน่วยครับ คุณคามาโลนเลือก call เป็นตัวเกรดสามครับ และ call เป็นตัวเกรดหนึ่งยูจีน และ call เป็นตัวเกรดสามนะครับ ถ้าอยู่แถวหลังมัน boost ได้ครับ และดาบไฟครับ แต่แน่นอนครับว่ามันจะไม่บวกหมื่นนะครับ จะบวกหมื่นแค่เฉพาะตอนอยู่แถวหน้าครับทำให้คุณคามาโลคิดแล้วคิดอีกครับว่าจะจัดเรียงคอลัมน์ยังไงครับ แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วคอลัมน์กลับมาจบที่อย่างนี้นั่นเองนะครับทำให้เลนตีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด สองหมื่นสามพัน และก็ สามสิบเอ็ด ครับ ตีก่อนเลยครับ เลนเบาสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ใส่คุณตองครับ แน่นอนครับว่ามือคุณตองนะครับ มี shield อยู่แค่ หมื่นห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน และ ห้าพัน นั่นเองนะครับ และเลน ยี่สิบเอ็ด นี้คือเลนที่เบาที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ คุณบิวคามาโลก็อธิบายครับว่านี่เบาสุดเลยนะจ๊ะอาปาเลยครับ ห้าพัน และเซฟครับเป็น สองหมื่นสามพัน คุณคามาโลนไม่รอช้าครับตีอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน ครับซึ่งน่าจะการ์ดก็คือการ์ดหมดมือและการันตี no guard van ครับเพราะมือหมดครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าคุณตองนะครับสามารถเลือกที่จะ no guard และลุ้น heal นะครับเพื่อที่จะการ์ดวากาดราเกสได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับทำให้คุณตองเลือก no guard แต่น่าเสียดายครับไม่ใช่ heal trigger ครับทำให้ชัยชนะตกไปอยู่ที่ของคุณคามาโลนนั่นเองนะครับ